สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms ยามเย็นนะคะ อาหารมื้อเย็น เย็นวันเสาร์ เวลา 6 โมง วันนี้กินตรงเวลา ปกตินะคะ แม่น้องข้าวจะไม่ทานข้าวเกิน 2 ทุ่ม แต่ถ้าวันไหนเกิน 2 ทุ่ม เช้าก็จะต้องลดลงนิดหน่อยค่ะ ก็เพื่อ <laughs> ความสาวความสวย เขาบอกว่าถ้าเราทานมากเกินเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ยามดึกเราไม่ได้ใช้พลังงาน เราไม่ได้สลายพลังงาน เพราะฉะนั้นมันก็จะไปสะสมค่ะ ค่ะ มาเลย ดูเลยค่ะ นี่นี่นี่ โอ้โห วันนี้ภาพอาจจะเอาไกลๆหน่อยนะ นี่นี่ค่ะ นี่นี่ดูค่ะ ดูค่ะ พี่น้องภาคตะวันออกบอกว่าเบิงเบิงเบิง ชวนกันมาเบิงเบิง <laughs> ภาคเหนือบอกผ่อลอ ผ่อลอ ภาษาอังกฤษบอก look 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 come and see what I'm doing ค่ะ เชิญลุย ผัดไทยใส่ทุกอย่างเมนูวันนี้ ศิลป์บนจานอาร์ตก่อนกินนะ มีโชว์ นี่นี่ จับให้ดูดีกว่า นี่ค่ะ กุหลาบ มะเขือเทศ <laughs> ทำเป็นรูปกุหลาบค่ะ โทเมโทส ผัดไทยวันนี้คุณแม่น้องข้าวใส่ โอ๊ย ใส่อะไรนะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พอดีไม่มีถั่วลิสงนะคะ ก็เลยใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ดูซิว่าจะอร่อยแซ่บแบบไหนนะคะ ผัดไทยใส่ทุกอย่าง เป็นผัดไทยแบบล้างตู้เย็นน่ะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ เส้นผัดไทยก็ไม่ใช่เป็นเส้นเล็กเส้นผัดไทยนะ เป็นจะเหมือนเส้นที่เขาเอามาผัดซีอิ๊วมากกว่าค่ะ วันนี้ชวนกินชวนเรียนด้วยค่ะ ชวนเรียนภาษาวันละคำ อ่ะ ดูส้มนาวของพี่น้องชาวใต้นะ วันนี้มาทุกภาษาค่ะ international ใส่ลงไปเลย มะนาวนี่แก้หวัดนะคะ มีความเปรี้ยวเป็นนำ ความเปรี้ยวก็ฆ่าเชื้อนะคะ มาเลยค่ะ มาเลย มีมะนาว มีพริกก็น่าจะแซ่บแล้วเนาะ ไม่ต้องเติมซอสพริกอะไรที่แบบเผ็ดกว่านี้แล้วค่ะ มา ก่อนกิน ก่อนชิม เรียนก่อนค่ะ หัวสมองกำลังสดใสนะ ชวนพี่น้องเรียนก่อนค่ะ นี่เลยมาเรียนคำนี้ คำนี้ คำนี้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ นี่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ภาษาอังกฤษ cashew nut ภาษาเดนมาร์ก อีตัวข้างหน้าเนี่ยเขียนเหมือนภาษาอังกฤษเลยค่ะ cashew นะคะ ออกเสียงเหมือนกัน cashew nut ถั่วเนี่ย nut ต่างๆ เนี่ย ที่นี่เขาจะเรียกว่า nødder ยากนิดหนึ่งนะ nødder <laughs> สะกดเป็นตัว <laughs> อุ อันนี้เขียนด้วยมือซ้ายนะ เนี่ย ตัว O แล้วก็ขีดจากขวาบนนะคะ มุมขวาบนลงมาซ้ายล่างเนี่ยค่ะ ตรงตัว O นะคะ ทะแยงลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าตัว อุค่ะ cashew ที่นี่ก็สะกด C เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ สะกดออกเสียงภาษาอังกฤษค่ะ C A S H E W W นั่นนะคะ แล้วก็สะกดออกเสียงเป็นภาษาเดนมาร์กก็ C A S H E W ค่ะ ส่วนตัว nut ที่เป็น nødder ก็ออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ N O E D D E R ค่ะ พอออกเสียงเป็นภาษาเดนมาร์ก N U D D E R nødder cashew nødder ยากเหมือนกันเนาะ คำนี้ยากเหมือนกันเนาะ มา กินก่อนค่ะ ชิมชิมชิม จะว่าไปแล้วผัดไทยใส่ทุกอย่างก็แซ่บเหมือนกันนะคะ หลายวันก่อนเรากินลาบรจนาไปเนาะ วันนี้เราต้องเรียกว่า ผัดไทยรจนา อร่อย ใส่หมู Svinekød เรียนไปแล้วเนาะ มีทั้งหมูทั้งไข่ค่ะ ไข่ค่ะ ภาษาอังกฤษว่า egg ภาษาเดนมาร์กออกเสียงเอกเหมือนกันค่ะ แต่เป็นเอะ เอกิ egg ตัว เอ๊ะ เคยบอกแล้วนะคะ ถ้าแป้นพิมพ์ไม่มีภาษาเดนมาร์กก็สามารถพิมพ์ตัว A กับตัว E แทน เอ๊ะ ค่ะ กินกับผักสลัดค่ะ ผักสลัดมีนิดเดียวเองวันนี้ เราจัดจานแบบร้านอาหารเลยค่ะ <laughs> สินบนจานอาร์ตก่อนกิน ผักสลัดชนิดนี้นะคะ ส่งออกขายประเทศไทยมากที่สุดเลยค่ะ เรียกว่าไอซ์เบิร์ก ปลูกทางตอนใต้ของเดนมาร์กค่ะ บ้านเราเรียกผักกาดแก้วหรือเปล่าเนาะ สองคำผ่านไปไวเหมือนโกหก Cashew nut กับ egg นะคะ Cashew nut Cashew nut กับ egg ต่อไปคำที่ 3 เรียนคำว่าอะไรดี เอาเป็นว่า เวลาผัดอะไรเนี่ยค่ะ ผัดกับข้าวเนี่ย อาหารผัดๆเนี่ย เขาจะเรียกว่า Svitset คือผัดคนอย่างเงี้ยนะคะ Svitset ผัดไทยอะ ผัดคนอย่างเงี้ย แต่ถ้าวางเงี้ยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้บนกระทะนะคะ แล้วก็มากลับอย่างเงี้ย วาง 10 นาที 5 นาที แล้วก็กลับอย่างเงี้ย เขาจะเรียกว่าสเต็ก Svitset นะคะ สะกดเป็นภาษาอังกฤษก่อนค่ะ S V I T S E T ออกเสียงภาษาเดนมาร์กค่ะ S V E T S E T Svitset วันนี้ฝากไว้ 3 คำ คุณแม่น้องข้าว ขอตัวทานความแซ่บต่อ จำได้ไหมคะ 3 คำ คำว่า Cashewnødder คำว่า æg คำว่า Svitset การผัดนะคะ คุณแม่น้องข้าวขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกัน มาเรียนภาษาวันละคำกับคุณแม่น้องข้าวในช่วงกินม่วนเรียนมันนะคะ ที่บ้านเสน่ห์ไทยเดนมาร์ก สืบสานจานมีศิลป์ ภาษาถิ่น เรียนง่ายๆ บนจานกิน กินสิ่งที่รู้ รู้สิ่งที่กินดีกายใจ อยู่ไทยไทย หลั่นล้าในต่างแดน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark นะคะ วันนี้ก็ นำเสนอเสน่ห์ปลายจวักอีกแล้ว มาดามบ้านๆอยู่บ้านทุกวันนะคะ ก็ไม่พ้นเสน่ห์ปลายจวักนะคะ วันนี้นี่ผัดไทย เป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมากเลย ผัดไทยตามมีตามเกิดนะคะ ผัดเรียบร้อยแล้วไม่ได้ผัดให้ดูนะคะ แต่ว่า นี่ให้พาเพื่อนๆมาชมตอนที่มันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินด้วยกันค่ะ นี่ผัดไทยเส้นเป็นเส้นใหญ่แบบเส้นจันใหญ่นะคะ ที่เขาคนที่อยู่ต่างประเทศคนไทยต่างประเทศก็เอามาผัดซีอิ๊วนะคะ แต่คุณแม่น้องข้าวเอามาผัด ผัดไทยค่ะวันนี้ ใส่หมูใส่ไข่ ใส่กระหล่ำปลีม่วงค่ะกระหล่ำปลีม่วงนี้นะคะ เข้ากันเข้ากันพอสีเขาตกไปแล้ว ลงไปในเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ แทบไม่ต้อง ใส่ซีอิ๊ว ดำไปเลยเพิ่มเลยค่ะ เขาก็เป็นสีดำเลย นี่ค่ะเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงไทยสาวไทยต่างแดนนะคะ ชีวิตคนไทยต่างแดนก็ไม่พ้นการบ้านงานเรือนงานนอกบ้านค่ะ ในบ้านนอกบ้านคือ ต้องเป็นทุกหน้าที่ต้องเก่งทุกอย่างนะคะ ถึงจะอยู่รอด <laughs> ไม่รู้จากประสบการณ์ตัวเองนะคะ คิดว่าต้องเป็นทุกอย่าง ช่วยเหลือตัวเองให้เป็นแล้วก็เอาตัวรอดให้ได้ค่ะ ค่ะ เชิญที่โต๊ะอาหารนะคะ